สวัสดีครับ สมาชิกช่อง VIP ล้มโต๊ะ แปดแปดแปด วันนี้ฮานอยวันที่ ยี่สิบเอ็ด อาจารย์ต้อง ผิดพลาดเรื่องตัวฟันนะครับ ตัวฟัน หก แต่ถ้าอยู่ในกลุ่มเราอาจารย์เจาะ ศูนย์ห้า ให้นะครับ เข้านอยสุดท้าย แล้วก็นอยที่สองเข้า สอง นะครับ นอยที่สามเข้า เจ็ด นะครับ แล้วนอยสุดท้ายได้ตัวเจาะ ศูนย์ห้า วันนี้ไม่ดีฮะวันนี้ไม่ดีฮานอยไม่ดี โอเคฮะฮานอยไม่ดีวันที่ ยี่สิบสอง นะครับฮานอยไม่ดีนะครับ แต่ถ้าใครเล่นประมาทก็ไม่ประมาทก็โอเค อาจารย์ฟัน หกหนึ่ง ว่ามาชัวร์ไม่มา เป็นไปไม่ได้ โอเคฮะวันที่ ยี่สิบสอง พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้อาจารย์ได้ทำแก้ตัวไปแล้ว ต้องทำเลย อาจารย์ต้องทำเลย วันที่ ยี่สิบสอง ตามล่าสี่นะครับ อาจารย์คาดการณ์ว่า สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะครับ พรุ่งนี้ตามล่า สาม ตัวนี้นะครับ สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า นะครับ น่าจะมา สี่ มานะครับ พรุ่งนี้ สี่ มา โอเคล้านเปอร์เซ็นต์พรุ่งนี้สี่มาแน่นอนแล้วไม่พลาดแล้ว ไม่พลาดเหมือนหกแล้ววันนี้อาจารย์สับสนระหว่างหกกับเจ็ดลงไปดูในใน ในในที่อาจารย์ไล่ดูฮะที่อาจารย์ลงไปดูฮะอาจารย์สับสนระหว่างหกกับเจ็ดอยู่เจ็ดมันมาฮะมานอยสุดท้าย อ่าโอเคฮานอยอ่าพิเศษนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ย้ำนะครับวันที่ ยี่สิบสอง ไม่ใช่พรุ่งนี้นะครับฮานอยพิเศษอาจารย์ฟันสี่กับห้านะครับ อาจารย์เน้นห้านะครับ อาจารย์เน้นห้าฟันสี่กับห้าอาจารย์เน้นห้านะครับ สี่สอง สี่สาม ห้าสอง ห้าสามนะครับ ห้าสี่สามนะครับสามตัวห้าสี่สามฮานอยพิเศษนะครับ ฮานอยปกติ สามกับสี่นะครับ อาจารย์เน้นสามนะครับ อาจารย์คาดการณ์ว่าฮานอย อ่าสามกับสี่นะครับ สามหก สามเก้า สี่หก สี่เก้า เก้าหกสามนะครับ เก้าหกสามนะครับ ไม่ใช่ว่าสี่ไม่มานะครับ อาจารย์คาดการณ์ว่าสี่น่าจะมาฮานอยที่สองนะครับ เป็นไปได้ สี่น่าจะมาฮานอยที่สองนะย้ำนะครับสี่น่าจะมาฮานอยที่สองกับฮานอยที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ฮานอย VIP วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ อาจารย์ฟันแปดกับเก้านะครับ อาจารย์มั่นใจว่า เก้า น่าจะมานะครับ แปดห้า แปดเจ็ด เก้าห้า เก้าเจ็ด นะครับ โอเคนะครับสามฮานอยก็จบไปแล้วพรุ่งนี้เช้าก็เริ่มจากนิเคอีเช้าหรือยังไง ฮานอยวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง นะครับ นี่คือฮานอยวันที่ ยี่สิบสอง ถ้าใครไม่เข้าใจก็ซ้ำฟังซ้ำๆนะครับ รอจังหวะฮะรูดรูดพรุ่งนี้ทำอย่างนี้ได้ชัดเจน พอนอยแรกผ่านพ้นไป รอนอยที่สองถ้าเกิดว่าของอาจารย์ตัวเจาะไม่เข้าเลย วิ่งของอาจารย์เลยตัวเจาะ สิบสอง ตัว ถ้าเราซื้อตัว สิบ บาทก็เท่าไหร่อ่ะ แล้วก็เราเราถูกแน่เราถูกแน่ โอเคนะครับ ทำนะครับทำพยายามเล่นดูให้ดีจังหวะให้ดีของอาจารย์เข้าแน่นอนครับวันนี้เข้าสองนอยสองนอยก็ตัวเจาะตัวฟันฮะไม่เข้าตัวเจาะตัวเจาะอาจารย์มาเจาะต่างหากวันนี้ในกลุ่มเจาะศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ห้า ศูนย์ หกฮะสามตัวเข้าศูนย์ ห้าตัวตรงเลยครับโอเคครับสวัสดีครับ VIP ล้มโต๊ะแปดแปดแปดช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับไม่เป็นไรครับไม่ชอบก็ไปตามที่อาจารย์ที่ดังๆนะครับอาจารย์ก็มือใหม่แต่ก็ไฟแรงฮะมือใหม่ก็ไฟแรง